ดีใจวันนี้ ใจเต้นตุบๆหน่อย ทำแนวให้มันขยับขยับหน่อย เข็นมา เริ่ม ปลาร้าอยู่ไหนวะ เอาปลาร้าให้หน่อย ปลาร้าขวดอยู่ไหนอะ เป็นแล้วเว้ยเฮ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 ้ย
ยายเธอจะพูดยังไงถ้าเกิดยายเธอเห็นทำความกิน
ยายดู เห็นไหมมันเห็นไหม โอ้ร้อน ต้องดูกล้องดีๆนะ สูตรลับ สูตรลับไม่บอกใครสูตรลับก้นครัว
ยายลำเพียงค่ะ รับหน่อยค่ะยายลำเพียง
นี่ ช้อน น้ำปลา ชูรส หมดเลยเลย หมดเลยไหม เข้าฉากจัดเอง อันนี้จะ <coughs> สวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีจ้าคุณผู้ชม
สวัสดีจ้าคุณผู้ชม
วันนี้เรามากินข้าว วันนี้เราทำน้ำยา
วันนี้เราทำกินข้าววันนี้เราทำน้ำยา
นะ <laughs> น้ำยาขนมจีนนะคุณผู้ชม
ขนมจีนนะคุณผู้ชม
น้ำยาป่า
น้ำยาป่า พิเศษตรงไหนสูตรนี้ได้มา
พิเศษได้มาจากคุณยายนะครับ
ได้แต่ใดมา
ได้มาจากคุณยาย คุณยายทำขนมจีนได้ประมาณ 20 ปีแล้ว ก็เอาสูตรที่บ้าน แต่ว่าเป็นสูตรน้ำยาป่านะที่บ้านก็จะ ถ้า เป็นน้ำยากะทิก็ใส่แค่กะทิลงไปนะ สูตรเดียวคล้ายๆกัน อ่ะของปิงทำไมกินไหมกินกับน้ำปลาไหม
สูตรของคันก็คือไม่ต้องใส่น้ำยาเนาะ
<laughs> เอาใส่น้ำยาลงไป นี่ดูนะให้คุณผู้ชมดู
ขอบคุณนะแม่ที่ทำกับข้าวให้ฉันกิน
จ้า
อย่าเอาน้ำเยอะฉันเผ็ด
อ๋อไม่เอาน้ำยา เอาไว้ กระดูก เอาตีนไก่ใส่ตีนไก่ด้วยนะคุณผู้ชมเพิ่มความอร่อยในการแทะเวลากินขนมจีนมันต้องมีอะไรแทะๆเนาะมันจะครบรส แล้วก็มีเครื่องเคียงพวกผักนานาชนิดเนาะคุณผู้ชม มากินเรามากินขนมจีนกันนะ
มากินข้าวกันนะคุณผู้ชม
อ่ะซ้ำ ลองชิมดูนะรสชาติเป็นยังไง
รสชาติดีมากคุณผู้ชม
กลมกล่อมมาก
อยากกินทุกวันเลยอ่ะ
หอมอะไรไหม
หอมกระชาย
กลิ่นมันเด้งออกมาเลยเนาะ นี่แหละความเป็นแบบน้ำยาป่า
กินดีๆระวังก้างปลานะ
มัน ระวังก้างปลาก้างปลามาจากตัวปลาทูเนาะใส่เป็นน้ำยาปลาทูนะคุณผู้ชม
วันนี้ไปเดินแมคโครปลาทูลดราคา
ถูกมากเลยเนาะ ปลาทูสดเอามาทำแล้วมันจะหอมมันจะอร่อยกว่าปลาทูนึ่ง ถ้าเราทำได้ทำสดๆมันก็จะอร่อย หอมกระชายมากเป็น ซดน้ำอีกสักบาทหนึ่ง ผักสดๆนะคุณผู้ชม ขนมจีนต้มเองเนาะสดใหม่ อร่อยมาก ยังเหลือเครื่องอยู่เดี๋ยวลองทำเพิ่ม พรุ่งนี้เมื่อรืนนี้อยากกินก็ทำเพิ่มเรื่อยๆ
ทำยากไหม
ไม่ยาก ความข้นของน้ำเนื้อปลาทูข้นๆเลยจ้ะคุณผู้ชม อร่อยมาก
แล้วตอนนั้นที่อยู่ศรีสะเกษยายเธอใช้ปลาอะไร
ใช้ปลาดุกบวกกับ ผสมกับปลาทู ใช้ปลาทูตัวใหญ่มากเกรดดีมากแบบ ตัวใหญ่มากอะเท่าฝ่ามือ ทำขายก็ต้องทำดีๆให้ลูกค้าเนาะเขาจะได้
ใช้ปลาสองตัวเหรอ
ซื้อปลาไม่ใช่ทำหม้อใหญ่ ทำน้ำยาขนมจีน70กิโลอ่ะปิงขายที่บ้านขายว่าขายแป๊บแป๊บประมาณบ่ายๆก็ขายหมดแล้วขายดีมาก สมัยก่อนตอน
สูตรนี้เลยเหรอ
สูตรนี้แหละทำสองน้ำยาขนมจีน กะทิกับน้ำยาป่า ที่จะเรียกที่บ้านจะเรียกว่าขนมจีนน้ำยาซาวซาวน้ำ หน้าตาก็ประมาณนี้คุณผู้ชม มันลงไปแล้วลงไปแล้ว เหมือนอะไรวะก้างเหรอ การกินขนมจีนนี่ลำบากเนาะมัน ก้างมันเนาะ
ต้องทำยังไงถึงจะไม่มีก้างเหรอ
เราต้องแกะอย่างละเอียดนะ แม่ก็ดูแล้วนะแบบทุก ซอกทุกมุมแล้ว แต่มันก็ยังหลงเหลือมา นิดๆหน่อย ก้างติดเป็นอะไรที่แบบว่าทรมานมาก ใส่ฮะกึนอ๋อเขาเรียกอะไร ฮึ ฮึกล้วยใช่ไหม
ถือกล้วย
ฮึกล้วย เข้ากันได้ดี อร่อย ลูกลองใหญ่เลย
ฉันทำอะไรอร่อยบ้างเนี่ยแม็ก
แกงจืด <laughs> ทำแกงจืดอร่อย จริงไหม
ฉันทำตำปลาไม่อร่อยแล้วเมื่อวานยังชมฉันอยู่เลย
อ๋อทำตำป่าอร่อย ฉันก็ทำอร่อยเป็นบางอย่างเนาะ
มันเผ็ดเพราะว่าใส่พริกแห้งลงไปด้วย
อืม บางทีมันจะไม่ค่อย เผ็ดมากใช่ไหม สูตรคุณยายเขาแบบเนี้ยคนอีสานจะกินแบบ คำเดียวรู้สึกว่า โล่งจมูก ติดใจในรสชาติเขาก็จะกลับมาซื้อเรื่อยๆถ้าเราทำอร่อย
ต้นกระชายเป็นยังไงอ่ะ
อืม
อยู่ใต้ดินเหรอ
อืมคล้ายๆ คล้ายๆต้นข่าแต่หัวเขาแต่ต้นเขาจะเล็กกว่า ใบคล้ายๆกันดอกเขาจะมันคล้ายๆต้น แต่ดอกมันจะเป็นสีขาว ต้นมันคล้ายกับดอกกระเจียวเปง คล้ายกระเจีคล้ายคล้ายต้นกระเจียว
มันก็จะแตกหน่อไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
อืม อืม อันนี้เอาไปลงดินก็ได้ เรายังเหลืออยู่ เอาไว้เก็บกินเวลาแบบทำขนมจีนจะได้ไม่ต้องไปซื้อ แต่ว่ามันชอบดินเหนียวนะ ไม่ชอบชื้นไม่ชอบเปียกแฉะมากเลยชอบดินเหนียว มันจะเกิดขึ้นตามภูเขา แถวเขาพระวิหารนะเคยไป ยายเคยพาไปหาด้วยแหละกระชายป่า ไปหาตามภูเขาตามอุทยานเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยแบบไปหาของป่า
ร้องทำไมอ่ะ
ไม่รู้ คาปูชอบคาบลูกอ่ะ
ดูคาปูหน่อย มันทำอะไรอย่าจับอย่าจับมันนะมือเธอมีพิษ
เธอมันจะเอาอีตัวนั้นไปไหนไม่รู้ มันชอบพาไปเดินเล่นแล้วก็เอากลับมาเดินแบบนี้แหละแต่ลูกก็จะร้องกรีดกรีด
ทำไมพอเป็นผักดองไทยเรากินไม่ดีแต่พอเป็นผักอะ
กิมจินะ
กิมจิเกาหลีปุ๊บเป็นกินแล้วดี
ของเรามันเค็มเกินไปหรือเปล่าเป็นหรือว่ามันเปรี้ยวเกินไป ไปลาคุณผู้ชมไปปิง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube สวนบอนจอมบึงด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ EP หน้าวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย